สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง ห้าเก้า นะครับ วันนี้พ่อเฮงกับสินำเอาแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ มานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับ กโดดเติบนะครับที่พ่อเฮงบ่ได้ นำเอาแนวทางเพิ่น มานำเสนอนะครับหลังจากที่ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ได้ เพิ่นได้ประกาศผลสลากกินแบ่งไปแล้วนะครับ อาจารย์เพิ่นให้มาแต่วันที่สองนะครับเพิ่นให้มาแต่วันที่สอง แต่พอเฮงก็ยังท่านได้นำเสนอให้กับพี่น้องท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชม ได้ เห็นได้เบิ่งได้ชมแนวทางของอาจารย์เพิ่นนะครับ มื้อนี้ พอเฮงสินำเอาแนวทางของอาจารย์เพิ่นมานำเสนอให้กับพี่น้องท่านผู้ชม ได้ เบิ่งได้ชมกันนะครับแล้วก็นำไปพิจารณานะครับ นำไปพิจารณาเบิ่ง แนวที่ถืออกถือใจอย่างใด ก็ให้พี่น้องท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ว่าจะเป็นแนวทางโชคลาภให้กับพี่น้องท่านผู้ชมบ่นะครับ แล้วมื้อนี้พอเฮงกะสิพาพี่น้องท่านผู้ชม นะครับ มาตามแนวทางตัวเลขโชคลาภของอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับในงวดนี้นะครับ ของอดาวพระเสาร์นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ เพิ่นส่งมาให้พ่อเฮงแต่วันที่สองพุ่นละครับ พ่อเฮงค่ายากน้ำช่องอยู่กะบ่ได้นำเสนออ่ะมานำเสนอของอาจารย์เพิ่นช่วงท้ายๆ กะคงบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องที่ รอติดตามอยู่นะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ ในงวดนี้ สามตัวนะครับเนาะแต่ว่าชุดเต็มท่านได้นะครับเดี๋ยวชุดเต็มพ่อเฮงสิขอนำอาจารย์เพิ่นไปอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยวจะขอไปที่อาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับชุดเต็มท่านที่ชอบชุดเต็มของอาจารย์นะครับ เอาที่เพิ่น ตัดมาให้แล้วนะครับก็สิมี มีสี่คู่คือเก่านะครับเด้อ จะมีสี่ห้าเจ็ดนะครับ จะมีสี่ห้าแปดนะครับ สี่ห้าแปดแล้วจะมีสี่ห้าเก้านะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ ส่วน สองตัวนะครับตัดแล้วนะครับ สองตัวนะครับ ตัดแล้วก็จะมี นะครับ อ่ะ บัดที่นี้ตัดแล้วนะครับ ตัดมาให้แล้วเดี๋ยวพอเฮงนำเสนอนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับสี่ชุด เพื่อความชัดเจนนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ สี่ชุดนะครับชุดสามตัวของเพิ่น เดี๋ยวพี่เฮงขออนุญาตด้วยครับเด้อปรับกล้องจังหน่อย นี่สำหรับสี่ชุดของอาจารย์ดาวพระเสาร์ในงวดนี้นะครับ จะมีสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ สองตัวตัดแล้วนะครับตัดสองตัวแล้วก็จะมีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับหนึ่งเจ็ดนี่เพิ่นตัดเอาตัวทั้งหน้าด้วยครับเด้อ ตัวสุดท้ายหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเพิ่นจับเอาตัวทั้งหน้านะครับเป็นตัวเลือกนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมพิจารณาเบื้องนะครับนี่พอเฮงก็เขียนตามนี่แหละคันเบื้องอยู่นี่ยัน พี่น้อง เอฟ ซี บ่ บ่ชัดเจนนะครับ บ่แม่นเพิ่นหัวตาทรงให้นะครับพอเฮงก็สังเกตเบิ่งอยู่ นะครับ เพิ่นส่งให้แต่วันที่สองนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สอง เป็นแนวทางนะครับเด้อให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวก็อาจารย์เพิ่นก็คงสิให้ชุดเต็มมาคือกันนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชุดเต็มของอาจารย์เพิ่นก็รออีก มื้อนึงนะครับให้เพิ่นตอบรับมาก่อนเพราะว่าช่วงนี้พ่อเฮงก็ แล่นไปแล่นมานะครับก็บ่ใครว่างได้คุยกับเพิ่น ส่วนมากสิขับรถเป็นส่วนมาก เลยบ่ได้คุยกันกับเพิ่น พ่อเฮงเนี่ยก็เลย เอามาอธิบายเอาเลยนะครับสิได้บ่รบกวนเพิ่น พี่น้องท่านผู้ชมก็ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์คันสิเว้าเรื่องสถิตินี่ดีมากนะครับดีมาก เข้าสามโต นะครับ เข้าสามโตตลอด คันมาเข้าสองโตก็มีนะครับ แต่ว่าบางเทื่อก็มาเข้าสามโตเลขท้ายหมุนสองครั้งนะครับ เพราะว่าจะเป็น สองห้าหนึ่งบ่นะครับหรือว่า สามศูนย์แปดจังซี่นะครับหลายงวดที่ผ่านมาว่ามันเข้าทุกงวดแต่ว่าอาจจะบ่เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้พี่น้องก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นำนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นำเพราะว่าบางเทื่อก็มาเลขท้ายสามตัว อ่า ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องบ่ได้พลาดโอกาสนะครับ โอกาสที่สิถูกนี่มันยากเด้อครับเด้อเพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเฮงก็อย่าอย่าเสียโอกาสนะครับ ก็ต้อง เอาไว้ทั้งเอกชนและก็สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่านี่เป็นแนวทางนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์ อ่าสิมาบ่คือหมู่นะครับ พิจารณานะครับแคปเอาไว้นะครับแคปเอาไว้เบิ่งนะครับเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นหรือว่าเก็บเอาไว้เป็นสถิติข้อมูลต่างๆนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางของเพิ่นบางเทื่อกับพาเฮาโชคดีสถิติดีพร้อม อ่าพี่น้องท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่ง ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์พ่อเฮงก็ คิดว่าน่าจะเป็นโชคลาภอีกเทื่อนึงนะครับ อ่า อันโตที่พ่อเฮงมักนี่ก็คือมีอยู่นะครับมีอยู่ในนี้ แต่พ่อเฮง ปกติแล้วพ่อเฮงนี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตลอดนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ตลอดคันซื้อลอตเตอรี่แล้วก็สิลอตเตอรี่แล้วก็สิสบายใจนะครับสบายใจคือ แม่นบ่ได้ อ่ารางวัล ใหญ่ก็ได้รางวัลน้อยนะครับ อย่างกี่ไร่ก็ต้องถูกละสามตัวท้ายหรือว่าสองตัวท้ายนะครับ นี่แนวทางของเพิ่นแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปเอาไว้ หลายท่านก็ถามมาอาจารย์ดาวพระเสาร์ทำไมเงียบจังนะครับพอเฮงก็รอเปิดช่วงนี้แหละนะครับ เอาก็วิเคราะห์เบิ้งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อาจารย์เพิ่นแม่นนะครับผมเฮงยอมรับว่าแม่น แม่นบ่เข้าอันนึงก็เข้าอันนึงนะครับ ลองไปเพื่อนบ้านเบิ่งก็ได้ตอนเย็น ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด นะครับคันที่สามตัวก็ตามนั่นนะครับนะตามนั้นเลยกันสามตัวนะครับ สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า อ่ะง่ายๆนะครับ ตัดกันห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลนี่ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขกันทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวมาเจอเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ